สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ 20 กรกฎาคม 2568 ค่ะ มื้อนี้นะคะ แม่หมูกับบ่าวเฒ่าก็ได้เดินทางมาอยู่ที่บ้านพ่อเซียนทองนะคะ จะพาท่านผู้ชมมาติดตามรับชมแนวทาง ตัวเลขงวดวันที่ 1 สิงหาคม 2568 ค่ะ งวดที่ผ่านมาหลุดนะคะคุณผู้ชม เข้าแต่งวด 19 นะคะ พ่อให้ 19 ออก 91 นะคะ เอามื้อนี้มาติดตามรับชมกันต่อเนาะค่ะว่าพ่อจะได้แนวทางให้ตัวใด พ่อจะเน้นจะเด่นให้ตัวใด เพื่อเป็นแนวทาง เพื่อได้โชคได้หมานเนาะค่ะ เพื่อมักเพื่อชอบ เอา เพิ่นเบิ่งหยังกันค่ะคุณผู้ชม แม่นหยังล่ะ
ธรรมดาตัวนี้
บ่ธรรมดาจังใด ต้นหยัง ต้นทุเรียน โอ้ เห็นบ่
พูดนะ
เป็นหมากบ่
มันใหญ่เลยเด้เนี่ย
โอ้ เป็นหมากแล้ว
จะได้กินหมากของเพิ่น โอ้ นี่พุ่นน่ะ สองต้นพุ่นน่ะ
โอ้ ต้นงามเนาะ
ต้นงาม
พันธุ์หยังล่ะพ่อ
หมอนทอง
หมอนทอง โอ้ พุ่นน่ะค่ะผู้ชม ทุเรียนหมอนทอง
สวัสดีครับพ่อ สวัสดีครับผม ทุเรียน
สวัสดีค่ะ คุณพ่อ
พันธุ์หยังครับพ่อ
พันธุ์หมอนทอง
หมอนทอง
โอ้ ปลูกแค่ สิได้กินหมากอยู่ตัวนี้
ปลูกหลาย ต้นนึงตายอยู่พุ่น
อยู่สวน
โอ้
อ๋อ อยู่สวนพ่อทางโค้งพุ่นก็มีพี่น้อง
แม่น มันตาย ตายแล้ว
ได้เหลือแค่สองต้นนี่
แม่นล่ะ
เหลือสองต้นอยู่พ่อเพิ่นว่า เออ
สิได้กินหน่วยอยู่ดีเนาะพ่อเนาะ
โอ้ ต้นงามอยู่
คืออยู่ งาม คันมันบ่ตาย
จ้ะ แต่ว่า เอา โดยมาก ป่านนี้แล้วสิบ่ยังอยู่บ่พ่อ
โดยมากมันตายเด้ ขนาดเขาจ่อดอกก็ยังตายนะ
เอาพ่อ จ้ะ เป็นจังไดงวดนี่
นี่แหละ
ได้แล้วเนาะ
บ่เข้าว่าเนาะ
เนาะ พี่น้อง งวดเข้ากับเข้าคืองวดนั้นพ่อให้เด่น 1 ให้ 19 ล่าง มา 91 นะพ่อนะ งวดออก 91 พ่อให้ 19 ล่าง งวดที่ผ่านมาบ่เข้า บ่เป็นหยังพี่น้อง มีงวดเข้างวดหลุด งวดนี้เอาไหมท่านผู้ชมนะครับ 1 สิงหาคม 2568 นะครับ ชุดล่างพ่อนี่ โอ้ ถ้างวดเข้านั่นก็แม่นอยู่เด้ งวดนี้ให้ล่างก่อนนะพ่อเนาะ
ล่างนะ ล่างกันบน บ่เอาบนบ่เอาละ
เอาตารางนี่บ่พ่อ
แม่น ล่างกัน กันบนไว้
นะครับ นี่ท่านผู้ชม พ่อเซียนทองนะครับ เด่นตัวไหนนะพ่อ ถ้าเด่นจะมีสามตัว
แม่น แต่ว่าจับสามตัวเดียว
ถ้าให้วิ่ง วิ่งสามตัวเดียวล่าง
แม่น
3 5
8
8 พ่อเพิ่นให้ 3 5 8 ถ้าวิ่งวิ่งสาม สามตัวเดียว โอ้ 30 36 37 39
34
34
31
31
หกคู่
หกคู่เลย หกคู่เลย ให้เด่นสาม
เด่นสาม
ห้านี่เป็นยัง ห้ากับแปดบ่จับบ่พ่อ
จักมันกระดับแล้วล่ะ
สามเด่น
สามเป็นตัวเด่น
สามเป็นตัวเด่น เน้นครับ คือ 30 กับ 37
แม่น
สองคู่เท่านี้บ่พ่อ
แม่นล่ะ
เน้นสองคู่เด้อ โอ้ ลอตเตอรี่หาไว้เลยสองคู่นี่ 30 กับ 37 นี่บ่พ่อ
ไม่ว่าซั่นแหล้ว เจ้ามันสิเข้าบ่เข้า
เพราะว่างวด 19 นี่พ่อกะเด่น 19 อยู่เด้พ่อเนาะ
แม่น
งวดนั้นมันมา 91 เนาะ กลับตัวนำคือเก่าบ่พ่อ
กลับตัวนั่นล่ะ
กลับตัวนำคือเก่าท่านผู้ชม กลับตัวด้วย 30 กับ 37 นี่บ่พ่อตัวมัก
แม่น
โอ้ เด่น 3 เด่น 3 ถ้าสูตรดับล่างพ่อน่ะนะครับผม งวดที่แล้วออก
26
26
6 ถอย 5
ถอย 5 ก็จะเป็นดับ 5
แม่นแหละ
ดับ 5 ล่าง
แม่น
ถ้าสูตรของพ่อ แต่ถ้าสูตรของบ่าวเฒ่านี่ 26
แม่นอยู่
2 บวก 6 เป็น 8
8
8 ดับล่าง
ก็สิบ่จับ
5 กับ 8 ก็เลยบ่จับ
แม่นล่ะ
เลยเหลือเด่น 3 ตัวเดียว
แม่นตั๊ว
พ่อเลยเหลือเด่น 3 ตัวเดียวพี่น้องนี่ เพราะว่านะครับ ถ้าสูตรของพ่อพี่น้องนะครับ มันก็ดับอยู่แน่ ดับบ่อยู่แน่ พี่น้อง งวดดับบ่อยู่ก็มี พ่อเพิ่นเลยบ่ลงให้นะครับ งวดที่ผ่านมาเลขท้าย เลขล่างสองตัวออก 26 สูตรพ่อจะสูตรถอย ถอยหลักหน่วยลงมา ถอย 6 มาเป็น 5 นี่พ่อเพิ่นเลยบ่จับ 5 5 ดับ แต่ว่างวดมันก็ดับอยู่แน่บ่อยู่แน่ ถ้าสูตรของบ่าวเฒ่านับล่างจะ 26 เอา 2 บวกกับ 6 ก็จะได้ 8 นี่พ่อเพิ่นบ่จับ 5 กับ 8 บ่จับ เหลือ 3 เด่นตัวเดียว โอ้ นี่
แต่ว่า 5 นี่ดับล่าง แต่ว่าไปบนได้อยู่แม่นบ่พ่อ
ได้ ได้
ค่ะ
แต่ว่าก็มาได้เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าสูตรมันบ่แน่นอนแหมพ่อเพิ่น
บ่แน่นอนอยู่ดอก
นะพ่อเนาะ
ก็บ่แน่นอนเนาะ
เออ มันงวดบ่อยู่ก็มี พ่อเพิ่นเลยบ่ลงให้พี่น้อง หาเสียโอกาสให้เอฟซีผู้เพิ่นมักนะพ่อเนาะ หามันมา หาผู้ใดมักก็ติดไว้ท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจึงจะเขียนตัวใหญ่ๆให้เด้อ เอฟซีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ นะ พ่อเซียนทองนะครับ งวดวันที่ 1 สิงหาคม 2568 นี่ครับ ถ้าเลขเด่นนะครับ เด่นล่างนะครับ เด่นล่างก็คือ 3 5 8 นะครับ แต่ว่าพ่อเพิ่นจับมาให้วิ่ง วิ่ง 3 ตัวเดียว เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ 30 36 37 นะครับ 39 34 31 เน้นหลัก 3 นะครับ 30 กับ 37 ตัวเน้นสองคู่ ตัวรองคือ 34 ตัวรองนะพ่อเนาะ
แม่น
นะครับ ถ้ามักถ้าชอบได้อพี่น้องได้เป็นแนวทางนะครับ จั่งไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับ บ่มักบ่ชอบเบิ่งไปก่อน เบิ่งซื่อๆเฮานี่แหละ จะมาบ่งวดนี่เนาะ เพราะว่าเข้างวดเว้นงวดอยู่ของพ่อ มาคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ลงให้เอฟซีได้เบิ่งคือเก่านะครับ บ่มักบ่เป็นหยังพี่น้อง
ว่าหัน นะครับ เลขวิ่งบ่เข้าจักตัว
เออ น้องเด้อนะครับ อันนี้ที่พ่อเพิ่นเขียนตัวน้อย FC ก็จะถามว่าให้บ่าวเฒ่าเขียนตัวใหญ่ๆให้แน่นะครับ พ่อเซียนทองนะครับ ท่านผู้ชมแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อนะครับ 1 สิงหาคม 2568 เป็นชุดล่างอย่างเดียว ถ้าเด่นล่างพี่น้องนะครับ เด่นล่าง ถ้าสูตรพ่อจะมี 3 ตัวนะครับ สูตรที่พ่อจับมาจากนั่นแหละครับผม 3 ตัว งวดนี้มี 3 มี 5 มี 8 นะพ่อเนาะ
แม่น
แม่นบ่พ่อ
แม่น
มี 3 มี 5 มี 8 นะครับ แต่ว่าพ่อจับมาเด่นตัวเดียว มาวิ่งตัวเดียว วิ่ง 3 นะครับ หรือผู้ใดมัก 5 มัก 8 กะจับใส่นะครับ ถ้าผู้ใดมัก 5 ก็จะเป็น 50 56 57 หลัก 8 80 86 87 หรือ 89 นี่จับใส่ท่านผู้ชม ถ้าผู้ใดมักหลัก 5 กับหลัก 8 นะครับ แต่ว่าพ่อเพิ่นว่าเด่น 3 วิ่ง 3 งวดนี้นะครับ ล่างอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อ 30 36 37 นะครับ 39 34 31 นะครับ สองคู่นะครับ ตัวที่พ่อเน้นนะครับ 30 กับ 37 34 เป็นตัวรองนะครับ ถ้ามักถ้าชอบถูกใจถูกใจพี่น้องเป็นแนวทางนะครับ ไปหาลอตเตอรี่ไว้เลยนะครับ อย่าลืมกลับตัวไว้นำเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่างวดนั้นพ่อเพิ่นเน้น 19 มา 91 นะครับ กลับตัวไว้ด้วยนะครับ เป็นชุดล่างอย่างเดียวนะครับ ถ้าเด่นล่างงวดนี้จะมี 3 ตัว 358 มัก 37 กับ 30 นี่บ่พ่อ
แม่นล่ะ
โอ้ สองคู่นี่เท่านั้นได้อพี่น้องเด้อ
คันตัวมันที่แท้ก็มี 30
30 ดิพ่อ มักคักๆในใจคือ 30
แม่น
เออ พ่อมักคักๆคือ 30 เน้นคักๆเลยบ่พ่อ
แม่น
โอ้ นะครับ เอาพี่น้องนะครับ มาหาพ่อเพิ่นคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าก็เข้างวด เป็นงวดอยู่ ก็ถือว่าแม่นอยู่เด้อนะครับ ท่านผู้ชม งวดนี้ก็อย่าเผลอนะครับ ถ้าบ่มักก็บ่เป็นหยัง งวดนี้เบิ่งไว้ก่อน จะมาของพ่อเพิ่นบ่ งวดนี้จะมาของพ่อเพิ่นบ่ ถ้างวดนี้มางวดหน้าเฮาก็จังนั่นนะครับท่านผู้ชม หรือแต่ว่าถ้ามักนำพ่อเพิ่น หาลอตเตอรี่ไว้โลด มักคักๆตัวใดก็พ่อ
30
30 ติพ่อ 30 หาลอตเตอรี่ไว้โลดพี่น้อง 30 กับ 37 พ่อเพิ่นว่าเน้น 3 นะครับ 39 36 31 เป็นตัวรองนะพ่อเนาะ
แม่น
ถ้าสามคู่ สามคู่พ่อเอามา 30 30 37 34 นี่พี่น้องครับ ผู้ใดอยากได้ต่อยหน่อยโต เอาล่างอย่างเดียว 30 37 34 นะครับ มีแค่นี้ มีแค่นี้นะครับ ตัวเน้น 36 39 เอ้ย 39 36 31 เป็นตัวรอง นะ พ่อเซียนทองนะพ่อ <laughs> เออ เอา จะไปไสพ่อ เห็นบอกบ่าวเฒ่าฟ้าวมา ฟ้าวมาเด้อ ว่าซั่น มื้อเช้าพ่อเพิ่นก็โทรนำไป เออ
เก็บยางมาขายลูกไปก่อน
อ๋อ พ่อจะไปเก็บยาง
ค่ะ
เออ พ่อเพิ่นว่าฟ้าวมาเด้อ ว่าซั่น บ่าวเฒ่าว่าซั่น เออ อยู่ไสแล้วว่าซั่น กำลังเลยว่าพ่อกำลังออกมา เพิ่นว่า มา มาเด้อ ฟ้าวมาว่าซั่น พ่อเพิ่นว่าให้ฟ้าวออกมา แต่ว่าพ่อเพิ่นจะไปธุระต่อนะพี่น้องเนาะ นี่แหละท่านผู้ชม พ่อเพิ่นก็ให้ต่องวดเลยนะ บ่ได้ท่าโดนดอก เพราะว่าพ่อเพิ่นก็ลงให้ได้เลยนะครับ ต่องวดนี่มั่นใจ 3
แม่นครับ
ถ้าผู้ใดมักหลัก 5 หลัก 8 ก็หาตัวมาใส่เอา
หามาใส่เอา
เออ หรือบ่ซั่นก็จับตัวใส่ในนี่ก็ได้ นี่พี่น้อง จับตัวที่พ่อเพิ่นจับใส่นี่ มี 0 มี 6 มี 7 มี 9 มี 3 มี 4 มี 1 นะครับ เพราะว่าเป็นเลขติด พ่อเพิ่นจับมาใส่ 3 นะครับ 30 พ่อเพิ่นมักคักๆ คือ 30 งวดนี่ นะครับ 30 กับ 37 ต่อมาคักๆ คือ 30 แม่นบ่พ่อ
แม่น
พ่อมักคัก 30 34 ตัวรอง พี่น้อง พ่อเพิ่นว่า 3 มา เออ <laughs> 5 กับ 8 นี่ มาได้เด้อพี่น้องเด้อ ไปก็ไปบนได้นะพ่อเนาะ
แม่น
แต่ว่าตามสูตรซื่อๆ
ตามสูตร
เพราะว่าสูตรดับพ่อสูตรถอยนะครับ ล่าง 26 พ่อเพิ่นก็ถอย 6 ลงมาแต้มหนึ่ง งวดดับอยู่ก็มี งวดดับบ่อยู่ก็มี พ่อเพิ่นเลยบ่ลงให้พี่น้อง แต่ว่าสูตรพ่อเพิ่นจะ 5 นี่จะบ่เด่น พ่อเพิ่นก็บ่ได้จับเป็นตัวเด่นนะพ่อเนาะ
แม่น
จับ 3 เป็นตัวเด่น เอา บาดนี่พ่อเพิ่นก็จะได้พุ้นละ เข้าสวนยางดิพ่อ
เข้าสวนยาง
เก็บยาง โอ้ย จักหน่อยกับทุเรียนกับเป็นหน่วย
เดี๋ยวมาอุดหนุนทุเรียนพ่อได้นี่
จะได้มาเบิ่ง
ค่ะ
พี่น้องบ่ได้มา ได้มาถ่ายให้ FC เบิ่งก็ได้ เซียนทองครับท่านผู้ชม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับพ่อ
ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านเด้อนะครับผม
ครับ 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 ครับ
ที่แฟนคลับทั้งช่องทุกท่าน ให้โชคให้หมานนะพ่อเนาะ
ครับ ครับ
เอา พ้อกันคลิปหน้าท่านผู้ชมนะครับ ขอบคุณพ่อเซียนทองนะครับผม สวัสดีครับพ่อ
สวัสดีค่ะ ให้โชคให้หมานนำกันเนาะค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ